ทยาก็ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายต่อการท่องเที่ยวรวมทั้งความแปดเปื้อน แก่ภาพลักษณ์ของพัทยา นะครับแทนที่ว่ากาดเนี่ยก็จะใช้วิธีการแจ้งตำรวจมา แต่ปรากฏว่าใช้วิธีการรุมทำร้าย นะฮะต่อหน้านักท่องเที่ยวจำนวนมากซึ่งแน่นอนฮะจะมีผลกระทบครั้งใหญ่เกิดขึ้นและกาดพวกนี้จะต้องถูกดำเนินคดี จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน สวัสดีครับผมกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจและมีบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยด้วย โบอิ้งก็ตกหลุมอากาศอีกแล้วฮะถึงคิวรอบหน้าจะเป็นใครนะครับกูรูการบินแนะนำความปลอดภัยเถิดนะฮะเพื่อจะต้องหวิว กลางเวิ้งฟ้าด้วยตนเอง นะครับปรากฏว่าแม้จะมีการยืนยันมากมายว่าเกิดจากอุบัติเหตุขึ้นจริงๆสภาวะอากาศที่ปั่นป่วนนะครับสาหัสจะโจมตีเครื่องบินได้อย่างดุเดือดและ ปุ๊บปั๊บขั้นสุด ดังกรณีสิงคโปร์แอร์ไลน์เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งส่งผลทำให้ Boeing Super Jumbo เจ็ด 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 สามร้อย อี อาร์ ตกหลุมทางอากาศ Air Package นะครับครั้งร้ายแรงเหวี่ยงขึ้นร่วงลงไป กรอบเวิ้งฟ้า สี่ร้อย ฟุตเหนือระดับ สามหมื่นเจ็ดพัน ฟุตภายในช่วงเวลาเพียง สาม นาที สาเหตุหลักๆที่เกิดขึ้นลักษณะเช่นนี้ก็มาจากสภาวะโลกร้อน นะครับแล้วก็ทำให้เกิดหลุมอากาศขนาดใหญ่ในขณะที่เกาหลีเหนือล้มเหลวฮะ ส่งดาวเทียมสอดแนมอีกดวงหนึ่งเกิดระเบิดตูมสนั่นกลางอากาศ ความพยายามล่าสุดของเกาหลีเหนือได้ส่ง ดาวเทียมสอดแนมดวงหนึ่งฮะขึ้นสู่วงจรจบด้วยการระเบิดกลางอากาศ จากการเปิดเผยของเปียงยางในช่วงค่ำที่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงหลังแผน ปล่อยดังกล่าวฮะถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ และกรุงโตเกียวนะครับในขณะที่ไหนว่าชนะเซเลนสกี้ก็ ออกอาการร้อนรนร้องตะวันตกบีบรัสเซียหันหน้ามาทำการเจรจา ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนนะครับเรียกร้องให้ใช้ทุกวิถีทางบีบให้รัสเซีย เข้าสู่โต๊ะเจรจานะครับความเห็นที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางเยือนสเปน ประเทศที่รับปากว่าจะมอบความช่วยเหลือให้ทางทหารให้แก่ยูเครนจำนวน หนึ่งพัน ล้านยูโรขณะที่รัสเซียยังคง สามารถ รุกคืบไปอย่างต่อเนื่องฮะก่อนหน้านั้นเซเลนสกี้ฮะบอกว่าไม่ยอมจะทำการเจรจาแต่ตอนนี้แพ้เข้าทุกวันนะก็จะขอทำการเจรจาประกอบกับ ตอนนี้เซเลนสกี้ก็ครบอายุการบริหารแล้ว ในขณะที่เซเลนสกี้ก็โดนเทดื้อๆ ปรากฏว่าผู้นำคองเกรสสหรัฐอเมริกาเผยไต้หวันจะได้รับอนุญาตมอบอาวุธทันสมัยกว่ายูเครน ไต้หวันจะได้รับอาวุธของสหรัฐอเมริกาที่มีความทันสมัยกว่ายูเครนและสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีอันทันสมัยของอเมริกันจากการเปิดเผยของไมเคิล แมคคอน ประธานคณะกรรมการฝ่ายกิจการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาของฟรีไม่มีโลกนะฮะต้องซื้อเอานะครับในขณะที่สื่อก็ตีข่าวนักท่องเที่ยวอังกฤษ นะครับ ถูกกระทืบในไทยนะครับหลังโวยวายค่าเครื่องดื่มนั้นแพง เป็นที่โด่งดังนะฮะอีกรอบหนึ่งแล้วเมื่อสื่อหลายสำนักในอังกฤษเผยแพร่คลิปวิดีโอสุดช็อกนักท่องเที่ยวชาว สหราชอาณาจักรรายหนึ่งถูกรุมกระทืบและเตะเข้าที่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ในเหตุทะเลาะวิวาทบริเวณบาร์แห่งหนึ่งในประเทศไทยหนำซ้ำเวลาที่ตำรวจเข้าไปทำการจับกุมหรือหรือไม่มีการตั้งข้อหาใดๆพวกผู้ก่อเหตุในอีกเหตุการณ์เชื่อว่าการ น่าจะเป็นผลกระทบต่อภาพลักษณ์อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในไทยอยู่มิใช่น้อยหนังสือพิมพ์ The Sun และก็ และ The Mirror นะครับรายงานว่าชาวอังกฤษรายหนึ่งอาการโคม่าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หลังถูกเล่นงานอย่างโหดร้ายป่าเถื่อน สื่อมวลชนสองสำนักรายงานว่าการท่องนักท่องเที่ยวรายนี้กับเพื่อนๆอีกสองคนเข้าไปดื่ม ในย่านแสงสีของพัทยาก่อเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาทั้งสามคนโต้เถียงกับพนักงานร้าน เฮลิคอปเตอร์บาร์ เกี่ยวกับค่าเครื่องดื่มว่า อ้างว่าทางร้านพยายามโกงพวกเขา ทันที การต่อสู้ก็เกิดขึ้นนอกถนนนะครับพวกแดนเซอร์สาวๆ และผู้สัญจรไปมาต่างมามุงดูเหตุการณ์ด้วยความสยดสยองพยายามจะ เข้าแทรกแซงทั้งสองฝ่าย นะครับ สำนักข่าวอังกฤษรายงานว่าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยสามคนในชุดดำกระโจนเข้าเล่นงานนักท่องเที่ยวสหราชอาณาจักรคนหนึ่งสวมเสื้อสีเทา และ อีกคนสวมเสื้อสีขาวเตะกระทืบพวกเขาจนร่วงลงกองกับพื้นภาพจากคลิปวิดีโอพบเห็น ชายสวมเสื้อสีขาวพร้อมนอนรวยรินอยู่ที่พื้นพร้อมกับยกมือขอร้องนะครับขอให้คู่กรณีนั้นหยุด อย่างไรก็ตามการลุกขึ้นมาเจ้าที่รักษาความปลอดภัยรายหนึ่งก็วิ่งมาแต่ไกลเตะเข้าบริเวณศีรษะของเขาอย่างเต็มแรง ในคลิปสื่อมวลชนอังกฤษได้มีการเผยแพร่ความรุนแรงนี้ออกไป ตามรายงานของเดอะซันอ้างข้อมูลเหตุการณ์ระบุว่าเวลานี้นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษดังกล่าวอาการสาหัสเป็นตายเท่ากันอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ส่วนเพื่อนของเขาก็ถูกทำร้ายบริเวณศีรษะเช่นกันจากฝีมือของเจ้าที่รักษาความปลอดภัยอีกคน ทั้งที่เขานิ่งอยู่บนพื้นแล้ว นะครับตำรวจปฏิเสธนะฮะมอบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องใดๆเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเหล่านี้ ก่อนที่ตำรวจนะฮะประจำเมืองพัทยาจะมีการเปิดเผยว่าตำรวจรักษาความเจ้าที่รักษาความปลอดภัยสามคนได้รับโทษเพียง แค่เอ่ยปากเตือนเกี่ยวกับการกระทำของพวกเขาไม่มีการจับกุมหรือตั้งข้อหาใดๆตามรายงานของสื่อมวลชนอังกฤษ นะครับพันตำรวจเอกนาวินกล่าวว่าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยควรจะทำหน้าที่ขัดขวางเหตุการณ์และแจ้งเรื่องให้กับตำรวจ ทุกคนทำงานในอุตสาหกรรมนี้ต้องรู้จักการระงับสติอารมณ์และมุ่งมั่นขวางไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ไม่ใช่ทำร้ายผู้คนเสียเองคดีนี้อาจจะก่อความเสียหายและชื่อเสียงแก่เมืองพัทยา และอาจทำให้นักท่องเที่ยวนั้นหนีหายไป เดลิบิลเลอร์รายงานว่าเฮลิคอปเตอร์บาร์ซึ่งเข้าใจว่ามีเจ้าของเป็นชาวสหราชอาณาจักร ยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ ขณะที่บาร์อื่นๆหลายแห่ง บนถนนเดียวกันก็มีเจ้าของนะครับและบริการจัดการโดย Night Switch Group เช่นเดียวกัน อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ นะครับตลาด อี วี ตอนนี้ก็เดือดเลยทีเดียวฮะเทสลาอัดแคมเปญพาทัวร์โรงงาน สหรัฐอเมริกาชาร์จไฟฟรี นะครับสู้สงครามราคาในจีน เทสลานะครับยกระดับความพยายามด้านการตลาดในจีนอัดแผนโปรโมชั่นอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งพาเดินทางข้ามโลกเที่ยวชมโรงงานในสหรัฐอเมริกา ชาร์จรถไฟฟ้าฟรีแบบจำกัดกิโลขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอเมริกันแห่งนี้ กำลังเผชิญกับแนวโน้มการแข่งขันที่หนักหน่วงฮะมากขึ้น เรื่อยๆนะครับในขณะที่ จีนนะฮะก็ชี้กระแสข่าวคนเข้าเมือง ขอตรวจมือถือแท็บเล็ตตั้งแต่วันที่หนึ่ง ไม่เป็นความจริง รัฐบาลจีนออกมาประกาศกระแสข่าวที่ว่าผู้คนเดินทางเข้าจีนต้องถูกขอตรวจข้อมูลในโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ท็อปแท็บเล็ตนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปไม่เป็นความจริงพร้อมชี้ว่าเป็นความพยายามของฝ่ายต่อต้านจีนที่ปล่อยข่าวลือหวังทำลายชื่อเสียงของจีนนะครับในขณะที่แคนาดาก็ประกาศออกวีซ่าให้กับพลเมืองของกาซา เพิ่มขึ้นอีกจำนวน ห้าพัน คนหลังอิสราเอลถล่มแคมป์ผู้ลี้ภัยในราฟา แคนาดาประกาศออกวีซ่าให้แก่พลเมืองของกาซาจำนวน ห้าพัน คน มากกว่าที่เคยรับปากไว้ก่อนหน้านี้พร้อมระบุว่ารู้สึกสะเทือนใจ กับปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในเมืองราฟา ส่งผลทำให้แคมป์ผู้ลี้ภัยแห่งหนึ่งเกิดเพลิงไหม้มีคนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย สี่สิบห้า ราย ในขณะที่ ฟิลิปปินส์นะฮะก็โวยจีนนะครับสั่งห้ามจับปลาสี่เดือนในน่านน้ำพิพาททะเลจีนใต้ รัฐบาลของฟิลิปปินส์ได้ยื่นประท้วงกรณีจีนออกคำสั่งฝ่ายเดียวห้ามไม่ให้มีการทำลาย ขออภัยห้ามไม่ให้มีการทำประมงในเขตน่านน้ำพิพาทของจีนใต้ในทะเลจีนใต้เป็นเวลาสี่เดือน จีนมีการบังคับ ใช้คำสั่งห้ามทำประมงในน่านน้ำทะเลจีนใต้ทุกปี ซึ่งทางการฟิลิปปินส์ได้คัดค้านเรื่อยมาโดยในปีนี้คาดว่าเขาจะสั่งแบน จะมีผลบังคับไปจนถึงเดือนกันยายนฮะซึ่งเป็นการช่วงเวลาการวางไข่ของสัตว์ทะเล ในขณะที่สื่อโปแลนด์ก็แฉ นะครับ โป๊ปฟรานซิสใช้คำด่า แอล จี บี ที นะครับในวงประชุมลับย้ำไม่ควรให้เกย์เป็นบาทหลวง สื่ออิตาลีรายงานว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับทรงใช้ถ้อยคำหยาบคายอย่างรุนแรงต่อกลุ่ม แอล จี บี ที และตรัสระหว่างการประชุมลับบรรดา พระบิชอปในอิตาลีว่าพวกเกย์ไม่ควรจะได้รับอนุญาตให้เป็นบาทหลวง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องอดีตทหารของเยอรมันโดนจำคุกไปเวลาสามปีครึ่งเป็นสปายให้ปูตินสารภาพแอบโยนซีดี ความลับนะทหารข้ามรั้วสถานกงสุลรัสเซียในบอนเพื่อป้องกันการเกิดสงครามนิวเคลียร์ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า อดีตทหารเยอรมันโทมัสเอชนะครับวัยห้าสิบสี่ปีถูกตั้งข้อหาหลังติดต่อเจ้าที่รัสเซียและ ผ่านข้อมูลความลับทหารด้วยการโยนซีดีบรรจุความลับเข้ารั้วของสถานกงสุลรัสเซีย ที่เมืองบอนอ้างทำไปเพราะหวั่นสงครามยูเครนอาจจะขยายตัวกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ เหมือนที่หลายฝ่ายนะฮะบรรดาผู้นำรัสเซียเคยมีการข่มขู่ไว้ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องการแข่งขันรถ อี วี นะการแข่งขันรถ อี วี ตอนนี้ทั้งรถไฟฟ้าจีนรถไฟฟ้าของสหรัฐอเมริกาอย่างเทสลาก็ลดราคาอย่างสนั่นหวั่นไหว นะมีการประกาศบนแพลตฟอร์มว่ามีผู้โชคดีได้เที่ยวนะฮะในโรงงานของเทสลาสำหรับคนซื้อเทสลาและโรงงานประกอบรถยนต์บางส่วนเป็นเวลาหนึ่งวัน โดยที่เทสลาจะเป็นคนออกค่าตั๋วเดินทางและตั๋วเครื่องบินต่างๆ ของผู้ที่โชคดี ทั้งขาไปโรงงานสหรัฐอเมริกาและขากลับสู่ประเทศจีนไปประกาศดังกล่าวไม่ได้พาดว่ามีผู้ได้รับรางวัลดังกล่าวในจำนวนเท่าใดแต่บอกว่าโอกาสนี้จะสงวนไว้สำหรับผู้ที่เป็นลูกค้า ที่ซื้อรถใหม่กับเทสลาเท่านั้นผู้ได้รับรางวัลจะต้องยื่นขอวีซ่าสหรัฐอเมริกาด้วยตนเอง โรงงานในเซี่ยงไฮ้คือโรงงานใหญ่ที่สุดของเทสลา นะฮะแล้วก็มีศักยภาพในการผลิตรถมากกว่า เก้าแสนห้าหมื่น คันต่อปีนะครับโดยมันเป็นฐาน ผลิตโมเดลสามซีดานโมเดล Y Crossover นะครับยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าแผนลดกำลังการผลิตขยายสู่ครึ่งปีหลัง ของปีนี้หรือไม่นะครับหรือครอบคลุมโมเดลสามด้วยหรือเปล่าขณะที่เดียวกันก็ยังไม่มีรายงานชัดเจนว่าโรงงานต่างๆของเทสลา ในสหรัฐอเมริกาและเยอรมนีนะครับใช้มาตรฐานลดการผลิตแบบเดียวกันหรือไม่แต่ที่แน่เทสลาก็มีการ ปลดพนักงานไปกว่า สองหมื่นห้าพัน ราย ประเด็นที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทยก็คงจะเป็นเรื่องของกาด นะเข้าไปทำการทำร้าย นักท่องเที่ยว ชาวสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งเจ้าของสถานที่ดังกล่าวนะฮะซึ่งเป็นบาร์นะที่อยู่ใน ย่านแสงสีเสียงเมืองพัทยาเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าเป็นของ นักธุรกิจนะชาวอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนะแล้วก็มีการจ้างกาดของไทยเข้าไปนะเนื่องจาก สาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็มาจากผู้หญิงรายหนึ่งที่อยู่ในบาร์ในเกิดเหตุเนี่ยเล่าว่าชายสามคนโต้เถียงกันเรื่องค่าดื่มเครื่องดื่ม ที่ถูกทางร้านคิดเป็นเงิน สองพันแปดร้อย บาทขณะที่สาวบาร์ รายหนึ่งวัยสามสิบแปดปีเปิดเผยว่าสามคนได้จ้างคุณตัวสองรายมานั่งดื่มกินกับพวกเขาด้วย นะครับนักท่องเที่ยวสองคนยอมจ่ายอีกคนไม่ยอมจ่าย แล้วก็เปลี่ยนที่นั่งกันหลายครั้งนะครับฉันขอให้เขาจ่ายแต่นักท่องเที่ยวเสื้อขาวอ้างว่าเขาจ่ายไปแล้วแต่อธิบายกลับไปว่าเงิน ที่ฉันขอให้เขาจ่ายนั้นไม่ใช่ของคนอื่นที่จ่ายแล้วแต่เป็นส่วนของเขาจากนั้นพวกเขาก็ด่าทอฉันและบอกว่า บาร์พยายามโกงเขาดังนั้นจึงเรียก เจ้าที่รักษาความปลอดภัยมาและแจ้งพวกเขาว่ามีนักท่องเที่ยวไม่ยอมจ่ายเงินก็เลยเป็นที่มาของการรุมกระทืบ นะครับซึ่งตำรวจที่พัทยาก็ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายต่อการท่องเที่ยวรวมทั้งความแปดเปื้อน แก่ภาพลักษณ์ของพัทยา นะครับแต่ที่ว่ากาดเนี่ยก็จะใช้วิธีการแจ้งตำรวจมาแต่ปรากฏว่าใช้วิธีการรุมทำร้าย นะฮะต่อหน้านักท่องเที่ยวจำนวนมากซึ่งแน่นอนฮะจะมีผลกระทบครั้งใหญ่เกิดขึ้นและกาดพวกนี้จะต้องถูกดำเนินคดี จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น